ถือเป็นการตอกย้ำความสำเร็จและการันตีคุณภาพให้กับแบรนด์สินค้าได้ปังแบบสุดๆนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารผิวชื่อดัง Colla Twins Collagen นะคะตัวช่วยลดอายุผิวทำให้ดูเด็กลงกว่าอายุจริง และยังช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสแบบมีออร่านะคะด้วยสารสกัดอันทรงคุณค่ามากมาย ภายใต้การบริหารงานและควบคุมคุณภาพนะคะโดยคุณปริศนา และจากกระแสความนิยมที่มีอย่างมากมายนี้เองนะคะทำให้ล่าสุดถูกรับคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลสุดยอดผลิตภัณฑ์เพื่อความงาม Top Beauty Award 2024 จากกลุ่มสหการอุตสาหกรรมภาคเอเชีย ไปเมื่อวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมา ณ หอประชุมการตลาดกองทัพอากาศกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ อ้อมเป็นเจ้าของแบรนด์ Colla Twins นะคะ คอลลาเจนค่ะ จะบอกว่าตื่นเต้นมาก ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ เป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้รับรางวัลนี้Top Beauty Award ค่ะ 2024 เนาะ ผลิตภัณฑ์ของอ้อมคือเป็นแบรนด์คอลลาเจนค่ะ เป็นคอลลาเจนสำหรับแบบเขาเรียกว่า ทุกปัญหาผิว คืออ้อมอ่ะเป็นคนที่เป็นสิว
อืม
แล้วก็มี ผิวแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็ทำผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ตัวเราอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนอากาศมันร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ย คนไทยก็จะเป็นสิว แล้วก็ผิวแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
โดยใช้ตัวเองเนี่ย test มาเป็นระยะเวลานานมากเป็นปี
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ผลตอบรับดีมากๆเลยค่ะ ทั้งโดยเฉพาะช่องทาง TikTok นี่คือดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีในเพจแล้วก็ใน Shopee ด้วย จุดเด่นก็คือของเรามีตัว Rice Ceramide ที่ช่วยเขาเรียกว่าให้ความชุ่มชื้นกับผิว
อืม
เพราะว่าเอาจริงๆนะคืออ้อมอะอายุเลข4แล้ว4กว่าแล้ว
อืม
แต่ผิวเรายังแบบไม่แห้งกร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ตัวนี้เลยช่วยแบบ เขาเรียกว่าช่วยให้ผิวอิ่มน้ำช่วยชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะผลลัพธ์เหรอคะผลลัพธ์คือจริงๆอะ1เดือนเอาว่า1
ชุ่มชื้นยาวนานมากขึ้น
อืม
เดือนเห็นผล แต่ว่าถ้าคนที่ทานอะ
จะเห็นผลตั้งแต่กล่องแรก
จะเห็นผลตั้งแต่กล่องแรกกล่องแรก
อ
หรือ
มี10ซอง
า
ภายใน1อาทิตย์ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันจะเห็นความเปลี่ยนแปลงแต่ละเขาเรียกว่าแล้วแต่แต่ละ
อา
แต่ละคน
บุคคลใช่
ใช
อืม
แต่ถ้าจะเห็นความแบบจึ้งได้เลยก็คือ1เดือน1
่
อืม
เดือน
มีวางแผนไว้อยู่ครับ
แอบต้องบอกว่าแอบคิดเนาะแอบคิด แต่ว่าตอนนี้เราพอเราผลตอบรับของคอลลาเจนใช่ไหมคะมันดีแล้วตอนนี้อ้อมก็มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่จะ
อืม
ให้มันดีขึ้นเป็นคอลลาเจน plus
อา
เสริมตัวไอ้เทโลเมียร์เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันดีขึ้น
ช่วยยืดเทโลเมียร์ขึ้นทำให้
ใช่
ปกติคอลลาเจนบำรุงแค่ถึงชั้นเซลล์ผิวแต่อันนี้คือลึกถึงโครโมโซมเลยครับ
ค่ะคนที่สนใจคอลลาเจนนะคะ Colla Twin Collagen นะคะ สามารถสั่งซื้อทางได้ทางเพจ Colla Twin นะคะ แล้วก็ทาง TikTok แล้วก็ Shopee ค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook นะคะ TikTok รวมไปถึง Shopee ได้เลยนะคะ